สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับ จะพาพี่น้อง FC ตามแนวทางเลขของ พ่อเสริฐเด้อครับผมลาวพัฒนาพ่อเสริฐครับ งวดว่างหันกับเต็มๆเลยครับพี่น้องครับผม 80 ครับพี่น้องเนาะเต็มๆครับ เลขพ่อเสริฐแล้วก็ เลขวิ่งเพิ่นกับเขาเด้อครับผมครับจับคู่กับเขานํครับ แนวทางลาวพัฒนาพ่อเสริฐไก่ยะเผยยะผาดเด้อครับพี่น้องจังใดก็ติดไว้รวมถึงเลขรัฐบาลไทยนํครับผมเพิ่นกับเขาเต็มๆครับพี่น้องเนาะครับ เอางวดวันที่3พฤษภาคมครับลาวพัฒนาพ่อเสริฐสิเป็นตัวใดครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับนำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณพ่อเสริฐครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขพ่อเสริฐกันเลยครับ
ครับ
ครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อเสริฐครับผม
ครับผม
ครับพ่อ เป็นยังไงเนาะครับพ่อเลข เขาดีทั้งไทยทั้งลาวเลยครับพ่อช่วงนี้ครับ
ครับผม
จังใดก็ตามสูตรนะพ่อเนาะครับ
ไป ครับครับครับ ลาวพัฒนากับมันก็หยุดไปหลายมื้อเนาะ
ครับพ่อหยุดไป ขามไปหลายมือเลยครับผมหลังจากวันที่28พุ่นครับ
บ่รู้ว่ามันจะจับอยู่หรือบ่อยู่แต่มันหยุดไปหลายมื้อ
ครับผม
เอาไปตามสูตรนั่นแหละ
ตามสูตรครับผม ลองเบิ่งพ่อครับ
เอาคลิปลาวพัฒนาก่อนเนาะ
ครับผม
ลาวพัฒนาวันที่3เดือนพฤษภาปี66
ครับ
วิ่งเด่น9
วิ่งเด่น9
รอง5
รอง5
กัน8
กัน8
ระวังเลข3ตัวนี้มันจะกอดข้อกันมา
ครับ
หลักหน่วย
เมื่อว่างหันก็กอดครับผม
หลักหน่วย หลักหน่วย 8หลักหน่วย8กับ3
หน่วย 8กับ3
หลัก10 5กับ2
15กับ2
วิ่งรูด2กับ8
วิ่งลูด2กับ8ครับผม
ชุด3ตัว
ครับ3ตัว
8 2 1
8 2 1
1 2 0
1 2 0
858
858
7 473
473ครับผม
928
อันนี้ก็พอ
928
928ครับ
เน้นไปอยู่ที่858กับ928
858 928ครับผม
ครับผม จับคู่
สองตัวป่ะครับวันนี้
ครับสองตัว
สองตัว
20
20
73
73
27
27
28
28
58
58
88
88
33
33
78
78
จะหางแล้วเหรอ
8แล้วครับผม
8แล้วอะไรอีกสองหางเนาะเดี๋ยวเอาอีกสองหางเอา18
18
18แล้วก็21
21ครับ
ฟันธงไปอยู่ที่28กับ58
28กับ58เด้อครับผม
ครับผม
เลขพ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะอย่าเผลออย่าพลาดครับผม
มันหยุดไปหลายมือก็จะสะเป้าทุ่มมันเพราะว่า
ครับพอ
มันทำให้มันมือต่อมือมันค่อยจัดอันมือต่อมือไป
ครับผม
เพราะว่ามันแนวทางทุกแนวทางมันเดินดีช่วงนี้มันว่าจะเป็นฮานอยว่าจะเป็นลาวหรือว่าจะเป็นไทยมันเดินดีช่วงนี้
ครับโอ้ขอให้เดินขอให้เข้าอีกครับผม
คิดว่าลาวพัฒนาก็คันมันบ่ไอ้หยุดโดนก็ต่อเรื่องนั่นล่ะ
หยุด ครับ เอางวดนี้พ่อเสริฐให้ซ่อมก่อนได้เลยครับผม ก่อนที่จะทุ่มให้หนักครับผม
ฝากหมายเลขโทรศัพท์ให้ FC เนี่ยเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาขอหลาย
ครับผม
081
081
921
921
4309
4309ครับผม นี่คือเบอร์โทรศัพท์พ่อเสริฐได้ครับผมพี่น้อง FC ก็
เบอร์
สอบถามได้ครับผม
ครับผม
นี่
ถามแต่ว่ามื้อนี้แต่ว่าตัวส่วนมากพอเสือก็ว่ามัน ชุดเลขเด่นเลขกันเลขร่องนี่มันบ่น่าจะหลุดดอกคิดว่ามันต้อง
ครับ
แยกได้กับตัวสองตัวมันต้องเห็นมาหรือว่ามันจะกอดข้อกันมาได้ก็ได้เพราะว่า ตามแนวทางมันเรามันจะจักมือมันก็เคยเป็นมาคือเก่าแหม
ครับ958นี่เด้อครับผม
แม่นแม่นแม่น
ครับระวังให้ดีครับพี่น้องเนาะ ครับ
ครับ
เอา จังใด คลิปนี้ลูกกับสีรบกวนพ่อเสริฐส่ำนี้เด้อครับผม
ครับผมครับผม
ครับ
FC ส่งมันทุกผู้ทุกคนสำหรับแนวทางลาวพัฒนา
ครับพ่อเสริฐขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
เอาครับพี่น้องครับผม เลขลาวพ่อเสริฐลาวพัฒนาพ่อเสริฐก็ได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องเนาะ3 พฤษภาคมครับพอกับว่า ว่างเว้นไป หลายมืออยู่เด้อครับผมก็ให้ ซ่อมๆเบิ่งก่อนก็ได้ครับผมครับ แต่ว่าเลขวิ่งเลขเด่นนี่ บ่น่าพลาดพี่น้องเนาะต้องมีต้องเห็นครับผม เด่น9รอง5กัน8ครับผมเรื่องเจก็จับคู่กันมากครับ แล้วก็ เลข หลัก10หลักหน่วยพอกับมี หน่วย8กับ3 10 5กับ2ครับผมครับ ตัววิ่งตัวหลุดคือ2กับ8เด้อครับพี่น้องครับ งวดนี้รู้สึกว่า2กับ8ของพอนี่ จะพอจะให้น้ำหนักครับพี่น้องเนาะครับ จับคู่3ตัวก็มี821 120 858 473 928ครับ ครับ พอกันเน้นที่858กับ928ครับ เลข2ตัวมีอยู่10หางนะครับพี่น้องเนาะแต่ว่ากับพี่น้อง FC เห็นว่าหลายกับ เอาตัวเน้นของพอก็ได้เด้อครับ คือยังงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้าตัวเน้นครับ เพราะว่าไปสัมพันธ์กับเลขวิ่งนำครับพี่น้อง ก็คือ2ตัวมี20 73 27 28 58ครับ88 33 78 18แล้วก็21ครับผม ตัวเน้นเพิ่นมี2หางคือ28กับ58เด้อครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ครับที่เขามารับชมรับฟัง ลาวพัฒนาน้ำเชียร์พารวยขอให้ถูกหวยและเงินลาวพัฒนาไปนำกันงวดวันที่3 พฤษภาคม 66เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ